ชาวราศีเมษนะครับ กับช่วงเวลาตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นปีนะฮะ การดำเนินชีวิตจะเดินทางชีวิตอย่างไรดีจากนี้ต่อไปนะครับ คลิปนี้ไม่ได้มาพยากรณ์ดวงชะตานะครับ เพราะว่าเราพยากรณ์ในช่วงครึ่งปีหลังกันครบทุกราศีแล้ว แต่คลิปนี้จะมาแนะนำว่าคุณเดินทางเส้นทาง หรือการใช้ชีวิตแบบใดที่มันทำให้เรา save ตัวเองนะครับ ไม่ต้องถูกเรื่องร้ายๆเข้ามาหนักเกินไป หรือว่าผ่อนหนักเป็นเบาในเรื่องที่แย่ๆ หรือว่าในสิ่งที่ควรจะได้ควรจะมีควรจะเป็นทำอย่างไรให้มันได้ให้มันมีให้มันเป็นตามที่เราต้องการให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นลองดูนะครับว่าควรจะดำเนินชีวิตแบบไหนดีนะครับ มาเริ่มต้นครับเรื่องแรกเลยฮะ เรื่องคืองานเลยนะครับ ใครที่อยู่ราศีเมษนะครับ พลังงานล้นเหลือเป็นแม่ธาตุไฟนะฮะมันเป็นไฟแบบภูเขาไฟตูมๆเลยนะฮะคืออารมณ์คิดเร็วทำเร็วอยากทำนู่นอยากทำนี่อยากที่จะไปนู่นไปนี่อยากที่จะประสบความสำเร็จ คือไม่ชอบอาการรอคอยเป็นอย่างยิ่งนะครับ แต่ว่าชีวิตแน่นอนแล้วว่ามันมีเงื่อนไขอื่นๆที่ไม่ใช่ตัวเราที่จะทำแล้วสำเร็จทุกอย่างด้วยตัวเราเองนะครับ มันต้องพึ่งพาคนอื่นแล้วก็พึ่งพาความคิดของคนอื่นในหลายๆอย่างด้วย เพราะฉะนั้นมันต้องมีการรอคอยบางอย่างเกิดขึ้น คนราศีเมษต้องใจเย็นขึ้นนะครับ เพราะว่า หลังจากนี้ไปจะมีไอเดียของการทำนู่นทำนี่คิดนู่นคิดนี่อยากได้นู่นอยากได้นี่อยากจะเดินทางอยากจะหาธุรกิจใหม่ๆอยากจะได้เงินหรืออยากจะได้คนหรืออยากจะทำอะไรก็ตามเยอะแยะหมดเลยนะฮะ ฉะนั้นช่วงจากนี้ไปนะครับหนึ่งใจเย็นใจเย็นคืออะไรใจเย็นคือไม่ต้องทำอะไรเลยใช่ไหมไม่ครับคุณถ้าต้องการจะทำผมว่ามันจะมีโปรเจกต์ให้ได้ทำหรือมีไอเดียที่อยากทำหรือมีธุรกิจบางอย่างหรือมี วิธีที่อยากจะง่ายๆคือเรามีเป้าหมายนะครับในชีวิตบางอย่างเพิ่มมากขึ้นมาแล้ว ให้ใจเย็นก็คือหาข้อมูลให้ครบให้พร้อมก่อนแล้วค่อยลุยไม่ใช่ว่าทำไปคิดไปแก้ไปลุยไปทำไปแล้วก็แก้ไปอีกอันนี้เสียหายได้นะครับแทนที่ว่ามันจะ มีปัญหาปุ๊บรู้วิธีแก้แล้วเพื่อมันจะได้หลบเลี่ยงปัญหาไม่ต้องแบบโอ้โหขับรถชนดะเลยตึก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 มันเปลืองพลังงานมันเปลืองทรัพย์สินมันเปลืองเวลานะครับเพราะฉะนั้นคุณเตรียมความพร้อมแล้วทำโปรเจกต์ในสิ่งที่อยากทำทำได้นะครับเริ่มได้เลยถ้าสมมุติว่าเงินพร้อมหรือว่าอะไรพร้อมนะครับสามารถที่จะเริ่มได้เลยนะครับในสิ่งที่เราต้องการนะครับและมีโอกาสนะครับในเรื่องของการเงินจะมีเงินก้อนใหม่ๆเข้ามามีโอกาสที่จะได้โชคลาภฟลุกๆเข้ามาเพราะฉะนั้นบริหารการเงินดีๆนะ บริหารไม่ดีนี่เหนื่อยนะเพราะว่ารายจ่ายนะครับผมเคยพยากรณ์คนราศีเมษไว้ว่ารายจ่ายช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยโอ้โหเพียบเลยนะค่าเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างเดียวก็เพียบแล้วแล้วก็ค่าครอบครัวนะครับค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับแฟนกับลูกกับ บุพการีนะฮะหรือซื้อของเข้าบ้านเพียบเลยนะครับแต่ว่ามันจะมีเงินเข้าไงฮะพอมีเงินเข้าอารมณ์ของการซื้อมันจะอยากได้อยากได้อยากได้ จึงต้องระวังการเงินบริหารการเงินดีๆนะครับคุณต้องบอกแบบเตือนตัวเองเลยนะว่าปีนี้ยังไม่เอาอะไรต้องบอกงี้นะไม่ใช่ว่าปีนี้จะเอาอะไรนะปีนี้ต้องไม่ซื้ออะไรแต่แบบนี้เลยเพราะว่าคุณจะรู้ดีว่าเราจะซื้ออะไรแล้วเราอยากได้อะไรแล้วถ้าไอ้สิ่งนั้นมันลดราคาพอดีใจบางทีมันจะเอาแล้วซื้อเลยแล้วก็เป็นหนี้เลยแล้วก็หาวิธีผ่อนนู่นผ่อนนี่มันเครียดเกินนะครับเพราะฉะนั้นให้มันหย่อนหย่อนนิดนึงอย่างที่สองครับเก็บเงินสดเอาไว้นะครับเก็บเงินสดถ้าเทียบระหว่างทองคำกับเงินสดทองกำลังขึ้นใช่ไหมอะไรพวกนี้นะครับเก็บเงินสดเข้าไว้นะครับโอกาสที่จะ รู้ผลในเรื่องของเงินสดเอาไปใช้อะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีประโยชน์มากกว่าเยอะเลยนะครับมันมีโอกาสที่จะ เสียหายจากการเก็งกำไรได้เพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าเงินสดนี่สำคัญมากๆในช่วงจากนี้ไปนะครับได้เงินมาเก็บเป็นเงินสดนะครับ และประการต่อมานะครับมันมีมุมดาวนะครับที่ถ้าจะดำเนินชีวิตนะครับค่าใช้จ่ายนอกจากสูงโดยเฉพาะหลังเดือนกันยายนเป็นต้นไปดาวราหูอยู่จะอยู่ในภพกระดุมพระของดวงชะตาของราศีเมษแล้วกระดุมพระคือเงินทองราหูคือการกัดกินกัดกร่อนหรือมีการที่จะเอาเข้าเอาออกแบบมหาศาลมันเป็นธาตุลมแม่ธาตุลมมันเลยทำให้ อย่างก็ลมพายุนะฮะพายุ พัดเข้าสู่กระเป๋าสตางค์เรานะครับมันก็เข้าออกเข้าออกฉะนั้นเป็นเงินหมุนหนักขึ้น ถ้าเป็นไปได้ระวังการลงทุนหนักๆคุณจะมีอารมณ์อยากจะลงทุนนะครับนอกจากอยากจะซื้อของแล้วอยากจะลงทุนที่แบบลงน้อยได้มากอันตรายนะครับถ้าใครมาชักชวนให้ลงทุนลงทุนนิดเดียวเองได้เงินเยอะเลยนะ ไม่เอาอ่ะนะเก็บเงินสดดีกว่านะจะบอกว่าจะพลาดโอกาสคนอื่นเขารวยกันนะไม่เป็นไรนะครับราศีอื่นอาจจะรวยแต่ราศีเมษมันได้เงินมาจากความเหนื่อยความยากความล้าความเขาเรียกว่าปากเปียกปากแฉะน้ำลายออกออกไปเป็นขันมันถึงจะได้ตังค์มาสักก้อนหนึ่งอะไรแบบนี้ฉะนั้นคนราศีเมษมันต้องเหนื่อยมันถึงจะได้ตังค์มันจะหาอะไรฟลุกๆมันยากนะครับ แล้วก็ประการต่อมานะครับแสดงว่า เรื่องงานมีเรื่องดีๆเข้ามาเลือกงานดีๆนะ มันมีงานที่อยากทำอย่างที่บอกนะครับโปรเจกต์ใดที่เราอยากทำเราต้องรีบลุยลุยลุยมีคนสนับสนุนโปรเจกต์อะไรที่เกี่ยวข้องกับกับคนมากหน้าหลายตามันจะเพิ่มมากขึ้นคุณอาจจะต้องไปเกี่ยวพันกับคนเพิ่มมากขึ้นฉะนั้นคุณต้องระวังอารมณ์นะครับปกติคนราศีเมษโดยทั่วไปงานก็อาจจะเจอผู้คนมากหน้าหลายตาอยู่แล้วแต่ว่าลึกๆหลังๆเราเบื่อคนนะครับเราชอบสันโดษเราอยากที่จะ อยู่กับตัวเองหรืออยากได้เงินโดยที่ไม่ต้องไปเกี่ยวพันอะไรคนเยอะซึ่งมันแตกต่างกับวิถีชีวิตจริงๆหรือหน้าที่การงานของราศีเมษจริงๆมันต้องเจอคนเยอะๆแล้วมันถึงจะได้ตังค์นะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้ามีเวลาว่างนะครับถ้าเป็นไปได้คุณต้องพยายามอยู่กับตัวเองนะครับก็คือทำอะไรที่อยากทำอ่าอย่างนี้ดีกว่านะ ไม่ใช่บางคนบอกว่าอยู่กับตัวเองคือนั่งสมาธินะครับใช่ไหม มันก็ทำส่วนหนึ่งได้แต่ว่าเอาหลักๆจริงๆคือคุณต้องอยู่กับความสุขของตัวเองให้มากๆแล้วก็มีเวลาคิดทบทวนนะครับว่าจากนี้ไปแล้วต้องทำอะไรคุณต้องวางแผนชีวิตที่ละเอียดรัดกุมเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ยืดหยุ่นในแผนการแผนงานเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับจากนี้ต่อไปทำอะไรนะครับคนราศีเมษนะครับ หนึ่งโปรเจกต์ทำได้ทำนะครับสองการลงทุนสิ่งใดถ้าอยากลงทุนแล้วอยากจะหารายได้พิเศษทำนะครับจะมีเข้านะสามนะครับ save ตัวเองนะครับร่างกายมันจะระวังเรื่องของอุบัติเหตุระวังเรื่องของการเสียเงินเกี่ยวเรื่องรถของใช้ในบ้านเยอะเลยนะแล้วก็ร่างกายบางส่วนก็อาจจะมีเจ็บไข้ได้ป่วยหรือมีเอ่อเรื่องของป่วยไม่สบายเข้าโรงพยาบาลหรือผ่านู่นผ่านี่มันจะมีการเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะแล้วก็เรื่องต่อมาเรื่องของ ดำเนินชีวิตเรื่องความรักนะครับใครที่มีคู่อยู่แล้วนะครับมันจะมีอารมณ์อยากจะไปเที่ยวนะอาจจะมีค่าใช้จ่ายเสียค่าใช้จ่ายสูงขึ้นควรไหม ถ้าพอที่จะมีเงินก็ควรนะครับไม่ใช่ว่าต้องเก็บเงินอย่างเดียวเพื่อที่จะให้ลูกให้หลานอย่างนี้นะครับพอละลูกหลานเอาอาวุธทางปัญญาไปนะครับสอนให้เขาโตด้วยตัวเองแล้วก็ให้ความรู้แล้วก็ให้สถาบันการศึกษาที่เขาอยู่ได้กินได้แล้วก็เอาตัวรอดตัวเองได้นะครับแต่ว่าโดยรวมเงินทองบางส่วนคุณต้องใช้กับชีวิตตัวเองและชีวิตคู่ให้มีความสุขบ้างนะครับไม่ได้เกิดมาเพื่อใครนะฮะตัวเราเกิดมาเพื่อบางสิ่งเพื่อใครครับวันนี้คือเราไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นทาสใครหรือต้องดูแลใครทั้งชีวิตนะครับไม่เอาคุณต้องเลี้ยงเขาที่ดีที่สุดคือเลี้ยงให้เขาโตแล้วบินได้ด้วยตัวเองแบบนี้นะครับฉะนั้นคนราศีเมษอารมณ์ของการห่วงลูกมันจะเยอะขึ้นคุณก็ต้องดูแลลูกหลานและภรรยาหรือสามีในช่วงนี้มีเวลาใกล้ชิดกันก็ควรใกล้ชิดเพิ่มมากขึ้นและสอนให้เขาโตไวๆนะครับ เรื่องต่อมานะฮะคนโสดนี่คนโสดในช่วงนี้จะเจอคนที่ถูกใจนะครับแต่ว่าบางทีมันถูกใจแต่ว่าเราต้องเก็บไว้หรือมันมีเหตุอะไรก็ตามที่ทำให้เรารู้สึกกล้าๆกลัวๆนะครับเพิ่มมากขึ้นมุมดาวของเรื่องของความรักนะครับมันมีความกลัวหรือกังวลอะไรบางอย่างเพิ่มมากขึ้นนะครับรักไหมรักชอบไหมชอบแต่ว่ามันมีอารมณ์ของคำว่า กังวลหรือกลัวนะครับเพราะฉะนั้นก็ ถ้านะถ้าใครที่ยังไม่มีคู่นะครับโอกาสที่จะมีคู่มันมีมีโอกาสที่จะได้เลือกหรือว่าเป็นตัวเลือกนะครับแต่เขาว่าเป็นตัวเลือกผมว่าคนราศีเมษหลักๆจริงๆนี่ มักจะไปเลือกเขามากกว่านะครับถ้าจะเป็นตัวเลือกนี่จะน้อยกว่านะครับแล้วทีนี้ครับบ่งบอกอะไรได้อีกนะครับบ่งบอกได้ว่าหนึ่งมีโอกาสที่จะมีแฟนสองถ้าได้แฟนนะครับหรือคู่ครองคนราศีเมษเป็นคนที่งี่เง่านะฮะ ไม่ได้ว่าคุณนะแต่เอาจริงๆเป็นคนที่เหมือนกับมีอารมณ์ศิลปินนะครับหรือว่าค่อนข้างจะมีโลกส่วนตัวในระดับหนึ่งนะครับฉะนั้นบางทีเพื่อนรอบรอบตัวจะบอกว่าคุณงี่เง่านะครับไม่ได้ว่า ตัวคนอื่นมาบอกเรานะเพื่อนใกล้ๆชิดหรือว่าญาติพี่น้องคนรู้คนใกล้ตัวนะครับจะบอกคุณเองหรือแฟนคุณจะบอกคุณเองนะฮะแล้วมันแปลว่าอะไรแปลว่าคนที่จะมาเป็นคู่เป็นแฟนของคนราศีเมษเนี่ยมันต้องเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่สูงต้องเป็นคนที่มีความยืดหยุ่นและใจเย็นเป็นคนที่มีความเมตตาในระดับหนึ่งเป็นคนที่มีเขาเรียกว่ารู้ใจแล้วก็ปล่อยนะครับให้คนราศีเมษได้ได้ acting อะไรเต็มที่นะครับเหนื่อยท้อล้ากลับมาหา เขาอะไรนี่คือสิ่งที่คนราศีเมษที่จะได้เจอหรือว่าเลือกคู่ต้องคู่ลักษณะแบบนี้ถึงจะอยู่กันยาวๆได้นะครับและทีนี้ครับเจอไหมมีโอกาสที่จะเจอหรือถูกใจนะครับโอกาสที่จะใกล้ชิดมีครับมีโอกาสที่จะพบหรือเจอหรือว่าปฏิสัมพันธ์นะครับมีครับและในพื้นดวงนะครับมุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของดาวเขาเรียกภพปัตตนินะครับหรือเรียกคู่ครองนะครับหรือว่าแฟนอะไรก็ได้นะฮะมันมีมุมดาวคนโสดนะฮะมีโอกาสที่จะใกล้ชิดนะครับแล้วไม่ใช่แค่ใกล้ชิดทางใจด้วยนะฮะมันใกล้ชิดทางกายด้วยนะฮะมีโอกาสที่เขาเรียกว่าไปหลับนอนนะฮะเอางี้ก็ได้ตรงๆขี้เกียจหาคำอ้อมเพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกแล้วก็ดูดีๆอย่าฉาบฉวยนะครับประเภทแบบ ฉาบฉวยพอเลยนะครับมันจะเดือดร้อนในภายหลังได้นะครับและทำอะไรต่อนะครับคนราศีเมษนะครับสุขภาพร่างกายนะครับจากนี้ไปนะครับให้รู้ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นหนึ่งเจ็บเนื้อเจ็บตัวบาดเจ็บเรื่องของระวังอุบัติเหตุระวังเรื่องของรถระวังเรื่องของอุบัติภัยนะครับซุ่มซ่ามนะครับเรื่องต่อมาครับจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของผิวหนังเพิ่มมากขึ้นคุณอาจจะเป็นเขาเรียกอะไรผดผื่นคันตามเนื้อตัวบางคนไม่เคยเป็นสิวก็เป็นสิวนะฮะอายุเยอะแล้วเอ้าเป็นได้ไงงงตัวเองสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบมาอะไรคืออุดตันมีปัญหาเรื่องสายตาตาสั้นยาวเร็วกว่าปกติบางคนต้องตัดแว่นใหม่บางคนอาจจะต้องหาคอนแทคเลนส์มาใส่หรือว่ามีปัญหาเรื่องของตาเจ็บตาอักเสบตากุ้งยิงนะฮะมีปัญหาเรื่องสายตาและสุดท้ายครับ สิ่งที่เกี่ยวกับร่างกายนะครับมันมีดวงที่เกี่ยวพันนะครับกับเรื่องของระวังเข้าโรงพยาบาลนะฮะเข้าโรงพยาบาลวอวอเลยเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยนะครับเข้าโรงพยาบาลที่นี้บางคนอาจจะแบบ กลัวนะไปตรวจสุขภาพเออก็เข้าโรงพยาบาลเรียกแก้เคล็ดนะครับบางคนก็อาจจะไปผ่านู่นผ่านี่เล็กๆน้อยๆอะไรที่มันแบบเราอยากทำอะไรบางคนก็ได้ทำหรือว่ามันมีดวงที่ต้องใช้เงินเกี่ยวกับร่างกายเยอะเพราะฉะนั้นเก็บเงินส่วนนี้เอาไว้ด้วยนะครับ ดังนั้นบทสรุปของชาวราศีเมษนะครับ เรื่องการงานปรับเปลี่ยนและมีโอกาสได้โปรเจกต์ใหม่ๆ คุณทำได้ทำเลย ถ้าจะต้องเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอะไร อารมณ์ของการที่จะลงทุนหนักๆมันจะมี เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์ที่อยากได้อยากมีอยากเป็นอยากนู่นอยากนี่กรี๊ดกระหือรือรุนแรงขึ้นเพราะฉะนั้นต้องสงบจิตสงบใจหรือว่าอีกอย่างหนึ่งวิธีทางแก้คุณต้องอยู่ใกล้ชิด หรือหาวิธีใกล้ชิดกับคนที่ชาร์จพลังงานนะคือว่าชาร์จแบตให้คุณได้ดีนะครับ เป็น power bank ชาร์จดีให้กับตัวคุณเองนะฮะ พยายาม หาหรืออยู่ใกล้ชิดหรือว่าแลกเปลี่ยนทัศนคติหรือว่าปรึกษาอะไรก็ได้นะครับ กับคนที่เรารักเคารพศรัทธาและสามารถที่จะเอาความทุกข์กังวลนะครับ หรือว่าได้พูดได้คุยใกล้ชิดอะไรก็ตามมันทำให้ความทุกข์ของคุณกระเด็นออกไปอย่างรวดเร็วได้นะครับ อารมณ์แบบนี้หรือเจอคนแบบนี้ หรืออาจจะเป็นคนที่บางทีอาจจะเป็นครูบาอาจารย์ เป็นพระเป็นตำราเป็นอะไรก็ได้นะครับ ที่สอนนะครับให้เรามีความสุขแล้วก็ความทุกข์เราปลดเปลื้องได้ไวขึ้นนะครับ อะไรพวกนี้พยายามอยู่ใกล้อยู่ใกล้ๆ power bank อันนี้จะดีพิเศษนะครับ การเงินคุณรอดแน่ๆนะครับ แล้วก็สิ่งที่ทำได้ลงทุนลงทุนได้แต่ระวังของการอารมณ์ของการเสี่ยงแรงขึ้นเยอะขึ้น ง่ายๆ คือบางทีคุณซื้อหวย ยังแต่ละงวดอาจจะซื้อเยอะขึ้นด้วยนะบางคนอาจจะซื้องวดละห้าร้อยพันสองพันอาจจะขึ้นสูงขึ้นไปจากห้าร้อยเป็นแปดร้อยพันหนึ่งจากงวดละร้อยอาจจะเป็นสองร้อยสามร้อยอารมณ์การเสี่ยงแบบนี้นะคุณจะเติมเงินนะครับกับการเสี่ยงการลงทุนแล้วก็อะไรที่มันอยากได้เงินลัดๆเพิ่มมากขึ้น อันนี้ต้องระมัดระวังนะครับ อะไรที่เสี่ยงมากไม่เอานะครับเพราะฉะนั้นคงจะจบในเรื่องของเส้นทางและวิธีการใช้ชีวิตอย่างนี้เป็นต้นไปด้วยนะครับ สรุปหนึ่งข้อนะฮะเป็นไปได้ผมว่าการที่คุณมีกุนซือมีกูรู มีคนที่ระบายความทุกข์วิตกกังวลอยู่ข้างๆเนี่ย จากนี้ไปหาคนนี้ให้เจอ หรือหาสิ่งนี้ให้เจอหาตำราเล่มนี้ให้เจอ หาแนวทางคำสอนต่างๆของวิธีเหล่านี้ให้เจอ คุณจะนำมันเหมือน master key นะครับกุญแจที่ไขความทุกข์ความกังวล ปัญหาเรื่องราวต่างๆ การลงทุนอะไรที่มันเป็น question mark ของคุณจะแก้ได้ด้วย สิ่งเหล่านี้นะครับ หาปัญญาหาคนที่ สอนคุณได้ หรือว่าเป็นที่ปรึกษาคุณได้นะครับ วันนี้จบแค่นี้นะฮะ เป็นกำลังใจให้มากๆครับ สวัสดีครับ